สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเรามาแนะนำเคล็ดลับการแต่งรูปโดยการใช้มือถือ Samsung โดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆมาเลยครับ ผมมีให้ใช้เรียบร้อยแต่ว่าไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเลือกสีให้ภาพนั้นโดดเด่นขึ้นมาครับ อย่างเช่น ภาพภาพนี้ฮะท้าวเวสสุวรรณที่อยู่บนกลางดอยครับผมกลางดอยที่ดอยช้างครับอยู่ในป่าเลยนะ รูปอ่ารูปปั้นรูปนี้นะครับ ทีนี้ฮะผมอยากให้องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาเด่นๆขึ้นมา โดยที่ป่าไผ่ต่างๆเนี่ยไม่ต้องมีสีสันอะไรเลยเป็นสีเทาสีดำไปเลยได้ไหมทำได้ครับง่ายมากเลยครับคุณผู้ชมทำตามเท็ดดี้แบบนี้นะ อันดับแรกครับแตะที่รูปนะครับ แตะที่รูปครับจนกระทั่งเกิดแถบเมนูต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมา และเราจะเลือกใช้เครื่องมือที่เป็นรูปปากกาตรงนี้ครับ แตะเข้าไปครับผม จากนั้นครับเราเลือกเครื่องมือต่อไปที่เป็นจุดสี่จุดวงกลมสี่จุดตรงนี้ครับ เมื่อเราแตะเข้าไปครับผมเรามาเลือกที่คำว่าสีเฉพาะจุดตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะมีเคล็ดลับการใช้งานตรงนี้อยู่นะ เมื่อเราแตะเข้าไปที่คำว่าสีเฉพาะจุดครับ ภาพทั้งหมดของเราที่มีอยู่แต่เดิมที่เป็นสีสันครับผมจะกลายเป็นสีเทาหรือสีขาวดำแบบนี้ทั้งหมดเลย และเราจะเลือกใช้เครื่องมือทั้งหมดด้วยกันอยู่ สาม ตัวครับหนึ่งฮะคือเครื่องมือในการดูดสีหรือเพิ่มสีเลือกสีสีนั้นครับผมเครื่องมือตัวที่สองคือการลบสีครับที่เราได้ทำการเลือกไว้แล้ว เครื่องมือตัวที่สามคือการลบสีไปครับผมจะเป็นการลบแบบทั่วๆไปเลยเนาะไม่ได้เจาะจงเฉพาะสีใดสีหนึ่งครับมาเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเราใช้เครื่องมือการดูดสีครับผม ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะใช้นิ้วของเราแตะเข้าไปที่ส่วนไหนก็ได้นะครับในภาพแล้วเขาจะปรากฏสีขึ้นมา อย่างเช่นสมมุตินะครับผมต้องการพวงมาลัยเนี่ยให้เด่นเฉพาะที่เป็นสีแดงนะเราเห็นนะมันจะมีสีเขียวสีขาวสีเอ่อเหลืองสีแดง สีน้ำเงินพวกนี้แต่เราต้องการให้เด่นเฉพาะสีแดงเราก็ลากลงมาที่สีแดงนะครับให้ตัวกากบาทอยู่ตรงกลางเนาะและปล่อยครับผมโซนที่เป็นสีแดงทั้งหมดก็จะปรากฏขึ้นมาในภาพนี้ และหากว่าเราต้องการให้เขาปรากฏสีแดงเฉพาะในส่วนของพวงมาลัย ในส่วนของดอกไม้เนี่ยไม่ต้องการนะครับ เราก็จะมาใช้เครื่องมือในส่วนของยางลบตรงนี้ครับผมอ่าเมื่อเลือกเครื่องมือยางลบฮะก็สามารถจะปรับขนาดของยางลบได้นะ แต่เสียดายที่เขาไม่บอกสเกลบอกขนาดของยางลบ แล้วทีนี้ครับเมื่อเราปรับยางลบเราก็เอานิ้วของเราไปไล่แตะในส่วนที่เราไม่ต้องการให้เขามีสีครับผมแบบนี้สีนั้นก็จะหายไปครับผม แต่หากว่าเราบังเอิญแตะเพลินไปนิดนึงนะครับผมเราอยากได้เขากลับมาอีกครั้งโดยไม่ต้องเริ่มทำงานใหม่ ก็มาเลือกใช้เครื่องมือตรงนี้ครับผม undo ฮะกดย้อนกลับไปเลยครับ สีสันก็จะกลับมาเช่นเดิมอ่ะเราลองมาเพิ่มสีอื่นครับผมแตะเพิ่มสีอื่น ลองมาซิเพิ่มสีอะไรสีเหลืองแล้วกันครับผมเอาสีเหลืองขึ้นมาแล้วเห็นไหม เอาองค์ท้าวเวสสุวรรณสีหายเอามาเลือกองค์สีขององค์ท้าวเวสสุวรรณครับผมเอาเลือกเข้ามาแล้วเรียบร้อยฮะสีขององค์ท้าวเวสสุวรรณก็มาได้นะครับส่วนจะมามากมาน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่เราลากตรงนี้ละครับผมเราลากไปเนี่ยเขาจะบอกตัวอย่างของสีที่จะปรากฏขึ้นทั้งหมดให้เราได้เห็นกันอยู่แล้วครับผมหากว่าเราพอใจตรงไหนเราก็ปล่อยมือเลยครับเมื่อปล่อยมือสีนี้ก็จะกลับเข้ามาครับเอาละทีนี้หากว่าเราอยากจะลบสีเหลืองออกไปแล้วฮะเดี๋ยวอาจเพิ่มสีน้ำเงินขึ้นมาอีกนิดละกันสีเขียวสีอะไรพวกนี้ขึ้นมานะฮะเราอยากจะลบนะครับเราก็มาใช้เครื่องมือตรงกลางครับในส่วนของการลบสีนั้นออกไปครับทำเหมือนเดิมฮะเรามาเลือกลบสีเขียวออกไปเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเลือกสีเขียวไปแล้วเนี่ยป่าไผ่ขึ้นมาด้วยไม่เอาไม่อยากได้ฮะลบสีเขียวออกไปเลยครับผมสีเหลืองออกอีกไหมอ่ะสมมติเราลองเอาสีเหลืองออกอีกทีแล้วกันเนาะสีเหลืองปั๊บเข้าไปฮะทีนี้ก็จะเหลือแต่สีแดงตรงนี้แล้วครับแล้วเมื่อไหร่ที่เราพอใจเสร็จเรียบร้อยครับผมเราก็มาแตะที่คำว่าเรียบร้อยที่อยู่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ครับเมื่อแตะคำว่าเรียบร้อยเนาะจากนั้นครับผมมันจะมีการบันทึกอยู่สองแบบการบันทึกแบบแรกนะครับที่เป็นอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าบันทึกเนี่ยมันจะเป็นการบันทึกซ้ำไปในรูปภาพเดิมครับผมหากเราต้องการจะให้รูปภาพนี้กลับมามีสีสันอีกครั้งเราต้องมาเลือกที่คำว่าเปลี่ยนกลับครับผมโดยการกลับเข้ามาที่มีเมนูนี้อีกครั้งแล้วก็เลือกคำว่าเปลี่ยนกลับครับส่วนวิธีที่ผมแนะนำนะครับผมก็คือการสร้างรูปนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งโดยการแตะที่จุดสามจุดมุมขวาด้านบนตรงนี้ครับแตะปั๊บนะฮะและเราจะเลือกในส่วนของคำว่าบันทึกเป็นสำเนาก็จะเกิดรูปภาพรูปที่สองมาโดยไม่รบกวนกับต้นฉบับรูปภาพแรกเลยครับเราแตะบันทึกสำเนาปั๊บนะครับผมเราก็จะพบว่ารูปที่เราแต่งแล้วอยู่ตรงนี้ส่วนรูปเดิมจะเป็นแบบนี้ครับผมก็คือไม่รบกวนซึ่งกันและกันเลยเอาไปแต่งต่อไปทำอะไรเริ่มใหม่ได้หมดเลยครับผมสามารถไปแต่งได้หลายอย่างนะอย่างไข่ออนเซ็นตรงเนี้ยเราแต่งสวยๆให้เขาเด่นๆขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับเราอยากจะขายไข่ออนเซ็นเนาะอย่างอื่นเป็นแค่ส่วนประกอบก็ถ่ายรูปออนเซ็นให้เห็นชัดๆเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการจะเน้นเลยครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ